นายกรัฐมนตรีกำชับประชาชนเดินทางช่วงหยุดยาวนี้นะคะใช้บริการรถขนส่งสาธารณะด้วยความปลอดภัยเว้นระยะห่างสวมแมสลดความเสี่ยงโควิด สิบเก้า และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมห่วงใยประชาชนในวันหยุดยาวติดต่อกันตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ก็ขอให้ประชาชนดูแลตนเองปฏิบัติตนตามมาตรการสาธารณสุขส่วนบุคคลหรือ Universal Prevention เว้นระยะห่างสวมแมสเมื่อจะออกเดินทางท่องเที่ยวรวมถึงผู้ที่ใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะเครื่องบินรถโดยสารสาธารณะรวมถึงขณะที่อยู่ในสถานที่ที่มีการรวมตัวของผู้คนจำนวนมากอย่างที่สถานีขนส่งที่ตลาดสถานที่ท่องเที่ยวที่แออัดซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะได้รับการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ก็ขอให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัดค่ะเน้นย้ำเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างเท่าที่จะทำได้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางบนท้องถนนด้วยนะคะตรวจสอบสภาพยานพาหนะปฏิบัติตามกฎจราจรก็จะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยค่ะในขณะที่ประชาชนเองก็ทยอยเดินทางออกต่างจังหวัดหยุดยาวนี้นะคะที่หมอชิดกันอย่างต่อเนื่องบขส.คาดว่าวันนี้น่าจะมีการกลับภูมิลำเนาประมาณ สองหมื่นห้าพัน คน บรรยากาศการเดินทางออกต่างจังหวัดของประชาชนในช่วงวันหยุดยาวค่ะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดก็พบว่ามีประชาชนทยอยเดินทางมาใช้บริการรถโดยสารที่จะเดินทางออกต่างจังหวัดต่อเนื่องส่วนใหญ่จะเป็นเส้นทางระยะไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรโดยจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำตู้จำหน่ายตั๋วได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะว่าเมื่อเช้าประชาชนเดินทางน้อยส่วนใหญ่จะเดินทางช่วงเย็นมากกว่าค่ะโดยเฉพาะเส้นทางสายเหนือสายอีสานเพื่อจะได้ไปถึงจุดหมายปลายทางเช้าพอดีค่ะวันนี้คาดว่าประชาชนจะเดินทางไม่มากนักเพราะว่าช่วงค่ำเมื่อวานนี้ออกต่างจังหวัดกันไปจำนวนมากแล้วขณะที่นายสัญลักษณ์ปันวัฒนลิขิตกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบขส.เองก็บอกนะคะว่าคาดว่าวันนี้จะมีการเดินทางของประชาชนสายสั้นที่มีระยะทางไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรซึ่งบขส.เตรียมรถโดยสารกว่า สองพันหกร้อย เที่ยวที่จะรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนส่วนในเที่ยวกลับค่ะคาดการณ์ว่าประชาชนจะเดินทางหนาแน่นในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าบขส.ก็ได้จัดรถบขส.นะคะรถร่วมรถตู้กว่า สองพันเก้าร้อย เที่ยวที่จะรองรับผู้โดยสารได้ประมาณกว่า สามหมื่น คนค่ะต่อกันที่รัฐมนตรีศักดิ์สยามค่ะสั่งกบร.รับมือผู้โดยสารเพิ่มป้องกันปัญหาเที่ยวบินป่วนแบบยุโรปสหรัฐพร้อมขยายมาตรการบรรเทาผลกระทบโควิด สิบเก้า สายการบินต่ออีกไตรมาส นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะประธานกรรมการการบินพลเรือนหรือกบร.ค่ะเปิดเผยว่ากบร.สั่งการให้ ซี เอ เอ ที ประสานผู้ประกอบการทุกรายค่ะเตรียมพร้อมเพื่อรองรับปริมาณเที่ยวบินและผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องหลังพบระบบการขนส่งทางอากาศในยุโรปและสหรัฐอเมริกาโกลาหลอย่างหนักจากการเตรียมรับมือความต้องการเดินทางที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วหลังโควิด สิบเก้า นั้นคลี่คลายลงไปขณะเดียวกันกบร.ยังมีมติระยะเวลามาตรการลดค่าใช้จ่ายและมาตรการการเงินในไตรมาสที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบรรเทาผลกระทบของสายการบินจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ต่อไปอีกรวมถึงทบทวนแผนแม่บทห้วงอากาศและการเดินอากาศแห่งชาติรวมทั้งออกหรือต่อใบอนุญาตผู้ประกอบการกิจการการบินพลเรือนจากกรณีที่สนามบินทั่วยุโรปรวมถึงในสหรัฐอเมริกาเกิดความโกลาหลอย่างหนักในช่วงนี้โดยมีผู้โดยสารและสัมภาระต้องตกค้างจากการยกเลิกเที่ยวบินและเที่ยวบินที่ล่าช้าจำนวนมากตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาโดยในยุโรปค่ะมีการยกเลิกเที่ยวบินไปแล้วเกือบแสนเที่ยวบินส่วนในสหรัฐอเมริกาก็มีการยกเลิกเที่ยวบินไปไม่น้อยกว่า สองหมื่น เที่ยวบินในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลงค่ะทำให้มีปริมาณนักท่องเที่ยวและผู้โดยสารที่เพิ่มมากขึ้นในขณะที่ทั้งยุโรปและอเมริกาเองประสบปัญหาขาดแคลนบุคลากรทางการเงินซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากการปรับลดพนักงานไปเป็นจำนวนมากรวมทั้งผลพวงจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องกักตัวจนขาดคนทำงานค่ะนอกจากนั้นในหลายประเทศยังมีการนัดหยุดงานของบุคลากรในอุตสาหกรรมการบินด้วยก็ทำให้คนทำงานนั้นไม่เพียงพอค่ะพร้อมกันนี้ให้ ซี เอ เอ ที เร่งประสานทุกภาคส่วนทั้งสายการบินสนามบินบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดรวมถึงผู้ประกอบการอื่นที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมทุกมิติไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นในระบบการบินของประเทศไทยโดยเฉพาะในช่วงที่จะมีเที่ยวบินและมีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในช่วงฤดูการท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะนอกจากนั้นค่ะกบร.มีมติสำคัญด้วยที่จะกระตุ้นและส่งเสริมการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการบินของประเทศในหลายประเด็นอาทิหนึ่งการขยายมาตรการบรรเทาผลกระทบสายการบินจากโควิด สิบเก้า ในไตรมาสที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนโยบายผ่อนคลายเงื่อนไขในการเดินทางเข้าประเทศในไตรมาสที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง คือการทบทวนแผนแม่บทห้วงอากาศและการเดินอากาศแห่งชาติและ สาม ก็คือการออกใบอนุญาตและต่อใบอนุญาตให้กับผู้ประกอบกิจการพลเรือนค่ะต่อกันที่กระทรวงพาณิชย์ค่ะเดินหน้าขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ ในไทยเพิ่มอีก สอง สินค้าค่ะนั่นก็คือส้มโอปราจีนและพุทรานมบ้านโพนก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อปีนายสินิตเลิศไกลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าการส่งเสริมและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าชุมชนท้องถิ่นด้วยการคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เป็นเครื่องมือสำคัญนะคะที่จะช่วยยกระดับสินค้าท้องถิ่นไทยและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพจากแหล่งกำเนิดสินค้าค่ะโดยล่าสุดกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ขึ้นทะเบียน จี ไอ เพิ่มมาอีกสองสินค้าแล้วค่ะคือส้มโอปราจีนจังหวัดปราจีนบุรีและพุทรานมบ้านโพนของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคอย่างมากนะคะในแง่ของคุณภาพรสชาติลักษณะที่โดดเด่นช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืนค่ะอย่างลักษณะเด่นของส้มโอปราจีนก็เป็นส้มโอสายพันธุ์ทองดีพันธุ์ขาวน้ำผึ้งพันธุ์ขาวใหญ่พันธุ์ขาวแตงกวาก็จะมีรสชาติหวานไม่ขมเปลือกบางเนื้อเยอะนะคะเมื่อครบกำหนดเก็บเกี่ยวก็สามารถปอกเปลือกทานได้เลยค่ะไม่ต้องรอลืมต้นปลูกและผลิตในเขตจังหวัดปราจีนบุรีเท่านั้นนะคะก็สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในเขตพื้นที่ของปราจีนบุรีกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทต่อปีเลยค่ะส่วนพุทรานมบ้านโพนก็จะมีลักษณะเด่นที่เนื้อละเอียดสีขาวฉ่ำน้ำกรอบหวานผลกลมหรือผลรีค่ะผิวเปลือกสีเขียวหรือสีเขียวอ่อนและเปลือกบางด้วยซึ่งปลูกแล้วก็ผลิตที่อำเภอคำม่วงกับอำเภอสามชัยของจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ก็สร้างรายได้ให้เกษตรกรในพื้นที่กาฬสินธุ์กว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทต่อปีเช่นกันค่ะปัจจุบันนี้นะคะกรมทรัพย์สินทางปัญญาขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ ของประเทศไทยรวม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด สินค้าและค่ะครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศก็สร้างความเข้มแข็งให้กับระบบเศรษฐกิจฐานรากรวมกว่า สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้เกษตรกรและผู้ประกอบการไม่ให้ถูกกดราคาสินค้าเกษตรสำหรับวิสาหกิจชุมชนหรือชุมชนท้องถิ่นที่มีสินค้าอัตลักษณ์พื้นถิ่นที่มีคุณลักษณะเฉพาะของแหล่งภูมิศาสตร์และมีคุณภาพมีชื่อเสียงก็สามารถมาขอรับคำปรึกษาเพื่อยื่นคำขอขึ้นทะเบียน จี ไอ ได้นะคะที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News